คนทำผิดแล้วนี่
ไม่ได้ทำอะไรผิดมานะฮะ
เดี๋ยว
ไม่อยู่นะไม่อยู่นะ
นะ
อาจา
นะครับมา
วันนี้ยังไงลูกวันนี้
วันนี้
ครับผมอ่าครับผมสวัสดีครับผมเบลรุตนะฮะ
ครับผมสวัสดีครับผมบุญนพนัทครับผมก็
วันนี้เราอยู่ที่งานอะไรครับพี่
วิชีนะครับผมคอลลาเจน Specialist สิบหก
ซิกทีเซรั่มใช่ฮะก็ถือว่าเป็นงานเปิดตัวผลิตภัณฑ์ใหม่ของทางวิชชี่ด้วยแล้วเราก็ดีใจมาก่ที่แบบว่าได้มาเปิดตัวในงานนี้ด้วยครับ
ครับผม ใช่ครับ ใช ใช่ครับผมก็เรียกได้ว่าครบจบทุกปัญหา สิบหก ประการบนผิวหน้า
ใช่ฮะได้ได้ลองใช้ยังฮะ
ใช่ครับผม
อ๋อ
พี่ลอง test มาแล้ว
test มาแล้ว
อ๋อนี่เห็นไหมมีผู้รู้จริง
หอมมากจริง
อันนี้ลองจริง
เห็นไหม
ใช่ชอบ
ใช่
โอเค
อ่ะมันตอบโจทย์ผิวพรรณอะไรสำหรับ
ถูกต้องครับผม
หน้าดูดีขึ้นเลยเนี่ย
โอ้ย
นี่
test มาจริงเออหอมมากแล้วก็ซึมเร็วมาก
เราก็ใช้ด้วยใช่ไหมหน้าเรา
ใช้ด้วยครับผมใช่ฮะ
ใช่ bright ขึ้นมาทันทีฮะอ่าเห็นไหมล่ะ
ใช่ฮะ
test มาแล้วจ้า
แล้วแล้ววันนี้มีร่วมกิจกรรมกับแฟนกับกับมีกิจกรรมด้วย
อ่า
ใช่ครับ
ใช่ครับผมก็เรียกได้ว่าเป็น fan meet เล็กๆกับทางแฟนคลับครับผมกับทาง
เรื่องค่ะ
ใช่ครับ
วิชี่นั่นเองใช่ครับผมก็จะมีอ่าร้องเพลงแล้วก็เล่นเกมใช่ครับผมกับแฟนคลับ
ใช่ครับ เล่นกิจกรรม ครับผมในงาน
ใช่ครับผม
ให้ให้ฝากหน่อยเนาะสำหรับวิชีตัวนี้ครับ
อ่า
ครับผมยังไงก็ฝากผลิตภัณฑ์ใหม่ของทางวิชชี่ด้วยนะครับผมที่ บอกเลยว่าอันนี้เป็นครั้งแรกของวิชชี่ไทยแลนด์ที่มาจัดอีเวนต์เปิดตัวใหญ่ขนาดนี้ยังไงก็ฝากผลิตภัณฑ์ใหม่ของวิชชี่ด้วยนะครับผม
ใช่ ใช่ ใช่ครับผมก็อย่างที่เราบอกไปนะครับผมครบจบ สิบหก ประการในขวดเดียวเลยคือถ้าใครเป็นคนขี้เกียจเหมือนบุญนะคะขี้เกียจทานู่นนี่นั่น
ครับ
อ๋อ
ทาแค่ตัวเดียวเลยคือ
เอาอยู่
ครบครับผม
แต่พี่ก็ต้องบอกว่าพี่ไม่ใช่คนขี้เกียจแต่พี่แค่อยากจบเร็วใช่ไหมเราไม่ใช่คนขี้เกียจ
เออใช่ก็ต้อง
ขี้เกียจครับผมขี้เกียจ
ก็ต้องอะไรก็ต้องอะไรเร็ว
บอกตรงขี้เกียจ
ไม่
ย้ำย้ำก็ต้องอะไร
อะไรนะครับ
ก็ต้องอะไร
ก็ต้องวิชชี่
อ่
เออ
ปฏิเสธไม่ได้จริง
า
พรีเซนเตอร์
พี่ลูกค้าอยู่ไหนฮะ
เร็วมากขายเก่งมาก
เออพรีเซนเตอร์พรีเซนเตอร์ปีหน้าละ
อ่ะ
อ่า
outing ล่าสุดเป็นยังไงเกิดอะไรขึ้นเล่าสิเธอเธอน่ะ
outing ล่าสุดก็เป็นปีแรกของผมนะฮะที่
outing
อ่า
ที่ได้ไปก็สนุกดีฮะได้เจอเพื่อนพี่ๆน้องๆเยอะแยะไม่คิดว่าเยอะขนาดนี้
ใช่ เยอะ
ว่าเดิมทีเด็กเยอะแล้วนะฮะร้อยร้อยเกือบสองร้อยคนนะถ้านับจริงๆอ่ะ
ใช
แล้วร่วมพนักงานและทีมงานเข้าไปอีกเป็นสี่ร้อยกว่าคน
เออ
เป็นยังไง
เราจำเราจำชื่อเพื่อนได้ไหม
ไปประเทศประเทศใหม่เลย
ประเทศใหม่เออ
จำชื่อเพื่อนได้ไหม
ประเทศที่เป็น
จำชื่อ
จำชื่อเพื่อน
จำชื่อนักแสดงครบหรือยัง
อย่าเลยฮะเดี๋ยวเขาจะมองผมในอีกแง่หนึ่งเลยถ้าพูดไล่ชื่อกันไป
โอ้โห
ยากเลย
อ่าเป็นงานวันสนุกไปบรรยากาศวันสนุก
บรรยากาศ
เป็นไงมั่ง
ขนาดไหนคะ
สนุกอ่ะสนุก
เป็นงานรวมคนธรรมดาเอาไว้คนปกติอะไรไว้ด้วยกันใช่ไหม
ก็เห็นพวกผมอยู่ไหมล่ะ
เออเขา
คือ
ธรรมดาปกตินะฮะ
พวกผมจะเป็น introvert กันคือแบบก็ให้เขาโชว์โชว์แสดงความสามารถกันไปพวกผมก็อยู่ข้างหลังกันยินดีกับเขา
อ๋อ
เดี๋ยวปีหน้าจะจัดเต็มครับผมปีนี้ให้น้องๆเขาโชว์ก่อน
ใช่ อย่าพูดขนาดนั้น
เดี๋ยวผมจัดเองพี่นั่งดูได้
record นะ
โอเค
แสดงว่าเราเป็นสาย support
แต่ support หรอ
ก็ ดูเอาแล้วกันว่ากล้องกี่ตัวอยู่ตรงนี้
เดี๋ยวปีหน้า outing เจอเปรมรุตนะครับ
digital footprint นะ เออเป็นอะไรเป็นอะไรเป็นอะไร
จะเป็นโลดแล่น
โรแลนด์เป็นอะไร
อิบไว้ก่อน
อ๋อ
และแต่ผมจะเป็นโลดแล่นปีหน้า
อ๋อ ปีนี้เราดูเชิงไว้ก่อน
ดูเชิงครับปีแรกไง
ปีแรกไงเราต้องแบบว่าเด็กๆก่อน
เดี๋ยวออกหน้าเกินไปแล้วแบบ
เพราะว่าแฟนคลับเขาก็ถามว่าตอนปาร์ตี้อะไม่เห็นพวกคุณเลยหายไปไหน
เออไม่เห็นพวก
คนมันเยอะครับผมมันมองไม่เห็นกันหรอก
กัน
อ่า
จริง
อ๋อแต่ว่าอยู่
ไม่เพราะผมจะนั่งกันอยู่โต๊ะหลังๆใช่นั่งกับแบบทีมงานอะไรอย่างเงี้ยนักแสดงเขาจะอยู่ข้างหน้ากันแบบไปจอยกันอะไรอย่างเงี้ยครับ
ๆใช่
อ่า
ผม ไม่ถนัดไม่ถนัดอะไรแบบนั้นครับผมอืม
อืมแบบเป็นหน่วยสังเกตการณ์อย่างเงี้ยเหรอ
แต่ปี แต่ปีหน้าเจอเจอผมบนเวทีครับผม
ปกตินั่งสมาธิฮะ
นี่คือเตรียมแล้วใช่ไหมสำหรับ
เตรียมแล้วครับปีหน้า
จะเจอ
ไม่เกี่ยวกับผม
จะเจอคู่หรือเจอเดี่ยว
เจอเดี่ยวครับตอนนี้
อ้าว
เจอเดี่ยว
ว่าเดี๋ยวโอ้โหลำบากเขาอีก
เออ
<laughs> ไม่กล้าบอก
ได้ได้เจอเพื่อน
ผมเลยเองดีกว่า
เออได้เจอเพื่อนเพื่อนพี่ๆนักแสดงใน จี เอ็ม เอ็มแบบเราเป็นไงบ้างได้คุย
ครับ เอาจริงทุกคนแบบ
รุ่นพี่หัวแต่ละคนแบบ
น่ารักมากนะคืออย่างผมเข้าไปปีแรกและและได้ไปปีแรกคือทุกคนแบบช่วยผมละลายพฤติกรรมอย่างเงี้ยแบบคือเขาก็เข้ามาคุยว่าเอ้ยเป็นยังไงบ้างซีรีส์จะ
เออ
on แล้วใช่ไหมแล้วแบบ
เออ
ถามไถ่ฮะรู้สึกแบบบางคนเราเคยเห็นเขามาก่อนไงแบบเป็นรุ่นใหญ่รุ่นดังเงี้ยเขาก็เดินมาหาเราอะไรเงี้ย
ใหญ่
เป็นรุ่นใหญ่ใช้คำว่ารุ่น
ผมใช้คำถูก
รุ่นใหญ่
ใหญ่อย่างเช่นใครเอ่ย
อย่า อย่างเช่น
เอ่ยชื่อ
เออ อยากได้ยินชื่อจังเลย
เร็ว
อย่างเช่น
ลูก
อ่ามา
ดี
เอาชื่อออกมาเลย
อะไรนะ
อยากได้ยินชื่อจังเลยลูกแล้วรุ่นใหญ่ยังไง
จะใช้คำว่ารุ่นใหญ่เลย
ก็ไม่คงคงไม่พ้นพี่เตพี่นิวหรอกครับผม
เออ
แค่นั้นแหละ
เป็นสองเสาหลักนะฮะของตึกใช่ครับผมแต่แกแต่แกน่ารักน่ารักมากพี่ออฟกันอย่างเงี้ย
ใช่ครับ ใช่ครับ
ใช่พี่คิดพี่สิงห์อย่างเงี้ยคือเป็นเสาหลักอยู่แล้วน่ารัก
น่ารัก
อ่ะ
คือคือเราเข้าไปเราก็ไปอยู่กลางๆเป็น tier กลาง
อ่า
เจอรับน้องยัง
รุ่นเดียวกัน
มีรับน้องไหมโดนไหม
เจอรับน้องยัง
เออ
เจอไหม
ๆผมว่าผมไปรับน้องเขามากกว่า
ไม่มีอะไรครับ
ไม่มีไม่มีไม่มีเขาน่ารักเขาน่ารักกันหมดเลย
อ่ะมาพูดถึงซีรีส์บ้าง
ซีรีส์ซี
ซีรีส์เราหน่อย
ค่ะเมื่อ
รีส์
เป็นไงคะ
คืนคิวสุดท้ายเป็นยังไงบ้าง
เออปิดกอง
ปิดกล้องนะครับเอ่อเจ็บคอครับผมตอนนี้
ใช่ใช่ อ่ะเพราะว่า
ตะโกนเยอะไปหน่อยคิวสุดท้าย
ใช่มันมันเป็นซีนใหญ่ซีนหนึ่งแบบมีซีน action อย่างเงี้ยแล้วมันต้องใช้พลังเสียง project เสียงอะไรอย่างงี้ใช่ครับผมมันก็ เจ็บคอแล้วด้วย location ที่มันเป็นอาคารร้างเงี้ยฝุ่นมันเยอะมากแล้วก็ฝนตกอีก
แล้วฝนตก ครับ
ใช่ครับผม
เมื่อวานถ่ายซีนเดียวประมาณแบบสามชั่วโมง สามสี่ชั่วโมงได้ครับ
ใช่ใช่ครับผมเราด้วย
นักแสดงครบทีมไหมคะเมื่อคืน
ก็ขาดน้องสองคนครับตอนนี้ที่แบ่บ
อืม ใช
เราเราถ่ายกันมานานไหมเรื่องนี้
ประมาณ
เจ็ดเดือนครับผมเจ็ดเดือนเต็ม
เป็นยังไงบ้าง
เอ่อหกน่าจะหกมั้ย
เต็ม หกเกือบหกเข้าเจ็ดประมาณนั้นใช่จริงหก
ถ่ายจริงๆถ่ายจริงๆประมาณหก
เพราะว่าเปิดกล้องต้นเดือนมีนาครับผม
ใช่ อืม
เปิดกล้องจริงแล้วก็ยิงยาวมาจนถึงตอนเดือนนี้ครับ
ใช่ใช่ครับผมแต่
ยี่สิบแปดคิว
อืม
แต่โปรเจกต์นี้ถือว่ายาวนานเหมือนกันเนาะ
คือตอน
มากครับ
กว่า
นาน
มาก
จะถึงแบบเออวันวันที่แฟนๆได้ดูจริงๆ
ครับผมนานมาก
มากครับผม
ใช่โหเขารอซีรีส์เรื่องนี้มาสามปีอะฮะไม่ใช่แค่เขาผมก็รอใช่มัน บากบั่นครับผมกว่าจะมากว่าจะ
ใช่
on ได้กว่าจะถ่ายเสร็จอะไรเงี้ยเมื่อวานก็ดีใจมากที่แบบในที่สุดก็ปิดกล้องสักที
อืม
แล้วพอแฟนๆเขาได้ดูแล้วอ่ะเนี่ยเขาได้ดูกันมาสองสาม อี พี แล้วเนี่ย feedback เป็นยังไงบ้างเราได้อ่าน feedback แฟนๆไหม
ก็ feedback ได้อ่านนะได้ได้เข้าไปใน X แล้วก็ไปอ่าน feedback ถึงแฟนๆที่เขาแบบว่าอ่านนิยายมาก่อนเพราะว่า Revamp เนี่ยมีตัวนิยายมาก่อนเขาก็ได้อ่านเขาบอกว่าชอบการแบบว่าแบบเอามาเล่าเรื่องในรูปแบบของซีรีส์แบบดูเข้าใจง่ายดูแบบสนุกและอินได้เร็ว
ใช
ส่วนแฟน่ๆใหม่ที่เขาเพิ่งเข้ามาคือเขาก็เข้าเข้ามาแบบเห็นแบบแวมไพร์แบบ อ๊องๆอะไรอย่างเงี้ยเขาก็ชอบ
มีความมีความเป็น
เป็นที่แบบ
น้องเราใช่ไหม
แวมไพร์แบบในรูปแบบใหม่
เออรูปแบบ
ที่แตกต่าง
ใหม่เกินนะผมบางทีผมก็
ใหม่เกิน
<laughs> ยังงงๆอยู่เหมือนกันคือเขาอยาก คือเขาก็กลัวมันจะเครียดเกินเขาเลยเพิ่ม comedy เข้าไปด้วย
ครับ
ก็จากบุ๋นเปรมมันกลายเป็นเปรมบุ๋นไปแล้วฮะในเรื่องนี้
ไม่ใช่ครับไม่ใช่
เฮ้ย ได้เหรอไม่ได้สิ
ไม่ใช่ฮะ คือก็เป็นแวมไพร์อีกรูปแบบหนึ่งแล้วกันที่แบบว่าทางเราอยากเสนอแบบอยากให้ผู้ชมได้เส่พในรูปแบบนี้ครับ
ใช แต่แต่มันก็จะมีเนี่ยตัดตัดกันไปครับผมแต่หลังๆมันก็จะเริ่ม part ความเข้มข้นมากขึ้น
เข้มข้นขึ้น ใช่
ใช่ครับผมก็มีคิวบูซีนบูอะไรมากขึ้นครับผม
ใช่
อย่างพอซีรีส์
อาทิตย์นี้
เออเรา on ตลอดของคุณเปรมแฟนคลับก็มีแบบ support แบบคอมเมนต์ให้กำลังใจเราตลอด
แฟนก็ยังเหนียวแน่น
ใช่ครับแฟนคลับยังแบบ
เรารู้สึก เออเขา
เอาจริงนะคือผมแบบไม่ได้มีซีรีส์กับพี่บุ๋นมาสามปีแล้วแบบ
เออ ก็ยังไม่
สามปีมีครั้งผมลองลองนับดูแล้วตั้งแต่เรื่องแรก
จ้ะ
แต่ว่าแฟนเออใช่
เป็นอาถรรพ์นะ
แบบที่เป็นซีรีส์คู่กันนะฮะ
อ่า
เออ
แต่แฟนคลับก็ยังอยู่แบบบางคนที่เราเคยเห็นเขาสามปีที่แล้ว
ใช่
แล้วเขาหายไปแล้วเขาก็กลับมาใหม่ มีเยอะเลยครับผมรวมถึงแฟนคลับใหม่ๆที่แล้วก็ที่ยังอยู่อยู่ด้วย
ใช่ใช่ เหมือน เหมือน first อี พี คืองานรวมญาตินะครับคือแบบเอ้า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 หายไปอย่างเงี้ยแต่เขาก็กลับมาเจอกันก็ดีใจที่
ดีใจ
ยังนึกถึงบุ๋น-เปรมอยู่สำหรับใครที่ยังเหลวไหลอยู่นะฮะผมยัง
ไป
ไป
แวะไปนู่นแวะไปนี่
เรียกกัน
ไม่เกี่ยว
อย่าเพิ่ง
ไม่เกี่ยวเหลวไหล
เอออย่าเพิ่งโยงกันเออ
welcome welcome นะครับ welcome
เออ welcome back welcome back
Welcome back
come back แล้ว
นะเออกับเออ
come back บุ๋น-เปรม come back แล้วก็ welcome ได้ครับผมมาชิมได้หรือใครใหม่ๆก็ลองชิมชิมบ้างอะไรอย่างเงี้ยก็อาจจะติดใจฮะ
อาทิตย์นี้เข้า อี พี ที่เท่าไหร่แล้วนะคะ
อี พีที่สามนะพรุ่ง
ที่สามนะครับ
อ่ะเป็น spoil
นี้
spoil สักหน่อยเออ
ปอยนี้สิ
ใช่ครับพรุ่งนี้ on air เป็น อี พี ที่สามแล้วครับทางจี
ใช่ครับผม
เอ็ม เอ็ม ยี่สิบห้า เวลาสองทุ่มครึ่ง
อ่า
อี พี นี้บอกเลยว่าเริ่มเข้มข้นเริ่มไม่ตลก
อ่า
เริ่มจะหุบยิ้ม
อ่า จะเริ่มซีเรียสแล้วใช่ไหมจะเริ่ม
น่ารักมีความน่ารักน่ารักน่ารักด้วย
อ๋อเหรอ ไหน ไปทางเดียวกัน <laughs> ทำไมกลัว
ไม่กล้าพูดอะไรเยอะเลยอะ
ไม่คือเราเราอ่ะได้ได้มีโอกาสไป
spoil เหรอกลัว spoil เหรอ
react แบบเป็น cut scene สั้นๆแล้วรู้สึกเอ้ย
ครับ
อี พี นะ อี พี นี้น่าสนใจ
ครับผม
ใช่ครับผม
ใช่ แล้วมันจะเริ่มเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆในตัวเนื้อเรื่อง
ใช่ใช่
อ่าอย่างไงต้องรอติดตามนะ
ฝาก
ใช
คะ
ติดตามด้วยครั่บผม
ส่วนหลายๆคนที่เอ๊ะในบางเรื่องคืออย่าเพิ่งเอ๊ะครับผมมัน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 ยังมี
ใจเย็นๆก่อน
จะมีเออค่อยๆ
มันมี hint
เออ
ไปเออ
ของมัน
เดี๋ยวจะได้กลับไปดูในแต่ละ อี พี ใหม่อีกรอบหนึ่งครับ
ใช่ครับผม
ใช่
แต่แล้วแล้วเรามีเพลงด้วยเรามี
เอ๊ะก็
เพลง
เพลงด้วย
เรามีเพลงครับผม
ได้ฟังหรือยังครับผม
ฟังแล้วครับ
ไหนลองร้องสิครับ
เป็นไงบ้างครับ
ลองสิ
โอ้โห
ไม่จริงหรอก
อ่า
พูดเถอะลูก
ไม่ฟังหรอก
ใช่อ่า
นะ ลิขิตเขย่า
ลิขิต
ลิขิตลิขิตอันนั้นมันลิขิต
อ่ะเพลงเรายังไงบ้างครับอ่ะ
เออเออเออสักหน่อย
ครับเพลงนี้ก็แบบหมายถึงว่าให้ร้องเหรอฮะ
มา
อ่ะร้องก็ได้ร้อง
เออเออหมายอ๋อหมายหมายถึงว่าอ๋อพูดถึงเรื่องเพลงพี่แกงส้มก็เป็น produce ที่แบบว่าแบบ
พูดถึงสักหน่อยเอาพูดถึงเพลงสักหน่อยละกันเออ
เขียนเพลงนี้ขึ้นมาแบบเพื่อซีรีส์เรื่องนี้เลยจริงๆเราสองคนก็มีการแบบไกด์แล้วก็คุยกับทีมงานว่าเราอยากตอนที่ผมอ่านบทรีแวมเสร็จผมอยากได้เพลงกลิ่นอายประมาณนี้
ใช่ อืม
พี่แกงส้มก็แบบไปจัดการให้เลย มาออกมาเป็นเพลงลิขิต
อ่า
ครับยังไงก็ฝากแบบพี่ๆ
ใช่ครับฝากด้วยนะคะคนละหนึ่งวิวหนึ่งยอดไลค์นะฮะเป็นกำลังใจให้บุ๋น-เปรมไปต่อ
เออโอเคครับผมโอเค
ครับผมขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ครับ อินเสิร์ตถ่ายรูปนะ
ครับ
ก็พี่